เส้นทางของตัวเอง พลัง original ที่มีเพียงคนคนเดียวเท่านั้น เป็นพลังใหม่ที่ในเรื่อง Lookism เริ่มมีการกล่าวถึงมากขึ้นในปัจจุบัน และกำลังจะเป็นพลังสำคัญในการช่วยปาร์คยองซอกหรือเหล่าเพื่อนๆฝ่าฟันและเอาชนะตัวร้ายต่างๆไปได้ในอนาคต ซึ่งต้องขอบอกตรงๆเลยนะครับว่าจริงๆแล้วข้อมูลก็ยังมีอยู่น้อยนิดมากเลย แต่ผมก็อยากจะพูดถึงนะครับเส้นทางของตัวเองของสองตัวละครที่เป็นดั่งอัจฉริยะผู้มากพรสวรรค์ประจำเรื่อง ใช่แล้วนะพวกเขาก็คือซองโยฮันนะครับผู้นำแห่งกลุ่มก็อดด็อกหรือว่าก็อดด็อกผู้เดียวดายและปาร์คยองซอกนะครับผู้นำแห่งกลุ่มเอาไลนั่นเองครับ เส้นทางของตัวเองนะครับหรือเส้นทางเฉพาะตัวคือพลังใหม่นะครับที่เพิ่งมีการนำเอามาใช้งานได้ไม่นานและคนแรกนะครับที่ใช้งานได้ก็คือซองโยฮันนะครับโดยพลังนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นอีกสายหนึ่งของการบรรลุก็ได้นะเพราะว่าถ้าบรรลุสี่ด้านคือขั้นพื้นฐานที่แค่ช่วยเพิ่ม stat ในด้านต่างๆนะครับเส้นทางเฉพาะตัวก็ unique ไปอีกขั้นที่ช่วยปลดล็อกพลังแฝงในตัวของคนคนนั้นให้ตื่นขึ้นมาและเป็นสิ่งที่มีเพียงคนคนเดียวเท่านั้นนะครับที่มีไม่ควรมีใครมาซ้ำหรือมีพลังเหมือนกันนะครับนี่แหละถึงจะเป็นเส้นทางของตัวเอง หลักการของเส้นทางตัวเองนั้นนะครับในช่วงตอนที่ซองโยฮันค้นพบก็ไม่ได้มีการอธิบายอะไรมากมีแค่บอกว่านะครับถ้าจะชนะคนอย่างจงกรที่อยู่บนเส้นทางนั้นได้ก็ต้องควรค้นพบเส้นทางตัวเองให้พบคนแบบซองโยฮันที่เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานทำได้แน่นอนก่อนที่หลังจากนั้นนะครับนาจักรยอนจะมาขยายความให้ว่าเส้นทางเฉพาะตัวนะครับหรือว่าเส้นทางตัวเองนั้นไม่ใช่เรื่องที่ใครจะค้นพบได้ง่ายๆต่อให้เก่งขนาดไหนนะครับหรือมีประสบการณ์มากมายก็ไม่อาจจะค้นพบเส้นทางได้เพราะว่าเส้นทางของตัวเองนั้นนะครับใจหลักสำคัญของมันก็คือคนที่มีพรสวรรค์สูงนะครับแล้วก็มีประสบการณ์มากมายที่สั่งสมมารวมกันเพราะอย่างนั้นนะครับคนอย่างซองโยฮันและปาร์คยองซอกถึงทำได้เพราะทั้งสองคนนะคือคนที่เกิดมามีพรสวรรค์สูงที่มาพร้อมกับ skill การก๊อปปี้ที่ทำให้สะสมประสบการณ์และเทคนิคมามากมายผ่านการก๊อปปี้นั่นเองครับ เส้นทางตัวเองที่เป็นดั่งขั้วตรงข้ามของกันและกันระหว่างซองโยฮันการโจมตีที่หลบเลี่ยงไม่ได้การโจมตีอันเป็นอนันต์ไร้ที่สิ้นสุดและปาฮยองซอกความสามารถในการอ่านเจตนาจนหลบเลี่ยงการโจมตีและอ่านทางการป้องกันได้ตรงนี้นะครับก็เป็นข้อความนะครับที่ปาร์คจงกรกล่าวไว้นะครับว่าปาร์คยองซอกนะครับและซองโยฮันต่างแต่ก็เป็นขั้วตรงข้ามของกันและกันถึงจะมี skill การก๊อปปี้เหมือนกันแต่ว่าเส้นทางพวกเขาต่างกันนั่นเองกลายเป็นด้านตรงข้ามของกันและกันซะแล้วครับ ซองโยฮันนะครับเป็นเส้นทางที่ดูจะว้าวมากนะเพราะชื่อท่าของเขาก็คือเทคนิคไร้ที่สิ้นสุดนะครับอันเป็นผลมาจากการที่นำเอาประสบการณ์การก๊อปปี้เทคนิคต่างๆของเขานะทั้งชีวิตมาหลอมรวมเข้าด้วยกันจนเกิดเป็นการโจมตีนะที่ไม่สามารถอ่านทิศทางได้ไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าการโจมตีครั้งนั้นจะมาในรูปแบบไหน จะเป็นเทคนิคอะไรนะครับจะเป็นการโจมตีทางไหนเพราะในหนึ่งการตั้งท่าโจมตีของซองโยฮันนะครับถ้าเขาง้างมาจะโจมตีอีกฝ่ายต้องคิดแล้วนะครับว่าโยฮันจะต่อยไปทางไหนแล้วเริ่มหลบแต่ว่าอยู่ๆนะครับการโจมตีของซองโยฮันนะครับมันก็เกิดรูปแบบมากมายขึ้นในหนึ่งการโจมตีจนไม่สามารถคาดเดาได้หรือไม่ก็ทำให้การคำนวณในหัวเมื่อกี้นะครับของศัตรูเกิดการผิดพลาดขึ้นจนนำมาซึ่งการโดนซองโยฮันกระหน่ำโจมตีแบบรัวๆจนไม่สามารถตั้งรับได้นั่นเองครับ ส่วนฐานะของปายองซอกตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าการอ่านเจตนาหรือจะโม้ว่าเป็นการอ่านใจนะครับการอ่านความคิดหรือว่าการมองอนาคตก็ไม่ผิดหรอกซึ่งหลักการของซอกนะครับก็จะมีมากกว่าซองโยฮันนิดหน่อยนะครับตรงที่เขาไม่ใช่แค่การนำเอาประสบการณ์การก๊อปปี้ทั้งหมดของเขามารวมกันแต่เขานำเอาประสาทสัมผัสทั้งห้านะครับมารวมเป็นหนึ่งเดียวเข้ากับประสบการณ์ของเขาทำให้เขานะมีประสาทสัมผัสที่สูงนะจนสามารถอ่านเจตนาของคู่ต่อสู้ได้ไม่ว่าจะเป็นการรับรู้ผ่านเสียงกลิ่นความรู้สึกนะครับต่อให้ตาไม่ได้มองอยู่เขาคงสามารถหลบได้แน่นอนซึ่งความสามารถในการอ่านเจตนานี้นะทำให้เขามองเห็นการโจมตีคู่ต่อสู้ล่วงหน้าก่อนที่อีกฝ่ายนะครับจะเริ่มการโจมตีด้วยซ้ำนะครับจนทำให้สามารถหลบเลี่ยงการโจมตีได้หมดเลยนะครับแต่ที่เด็ดก็คือนี่ไม่ใช่แค่อ่านการโจมตีได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ในเมื่อสามารถอ่านเจตนาการโจมตีได้ก็ทำให้สามารถอ่านเจตนาในการป้องกันของคู่ต่อสู้ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองครับ ซึ่งข้อมูลตอนนี้นะครับก็คงจะมีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเส้นทางของทั้งสองคนซึ่งก็ดูเหมือนว่านะปายองซอกอาจจะได้โชว์อะไรเพิ่มเติมในภาคอินชอนนี่แหละนะครับก่อนที่เขาจะสลบหรือหลับไปส่วนซองโยฮันนะครับก็คงต้องรอการ comeback ยาวๆเลยนะว่าเขาจะกลับมาในภาคไหนส่วนตัวละครอื่นๆนะครับที่คิดว่าจะค้นพบเส้นทางได้ทุกคนคิดว่าจะเป็นใครนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเล่นๆได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับสั้นๆไม่ยาวมากนะข้อมูลอย่างน้อยอยู่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ